สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เส้นทางชีวิตเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นผ่านความลำบากถึงขั้นไม่มีบ้านอยู่ เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นหรือเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตเกิดวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นโดยเป็นพี่สาวของลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือลิลลี่นารีนาเชื้อแหลมเจ้าของเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ในสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลโดยระหว่างเรียนนั้นเธอก็ได้เดินสายประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กพร้อมทั้งทำเพลงเป็นศิลปินเต็มตัวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตสาวแดนใต้จากนครศรีธรรมราชได้สายเลือดศิลปินมาจากพ่อพ่อของเธอเป็นนักแต่งเพลงแม่ทำอาชีพขายขนมเธอมีน้องสาวต่างพ่อคือลิลลี่จากคนธรรมดาได้ก้าวกระโดดมาโด่งดังทั่วโซเชียลกลายเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังทั่วปักใต้ลุกลามไปทั่วประเทศภายในเวลาไม่นานชื่อเสียงและรายได้ถาโถมเข้าหาเธอก่อนที่ชีวิตจะต้องเจอประเด็นดราม่าทั้งเรื่องถูกกล่าวหาว่าเนรคุณพ่อไปจนถึงเรื่องเบี้ยวค่างานและส่วนแบ่งรายได้จากยอดร้อยล้านวิวเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวหลายคนคาใจว่าเงินรายได้ของเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นและเงินจาก YouTube กับงานเพลงที่มียอดวิวทะลุร้อยล้านวิวจะได้มากน้อยแค่ไหนล่าสุดเจ้าตัวได้ถอยรถหรูมาเป็นของขวัญให้ตัวเองอีกแล้วซึ่งเป็นรถคันที่หกของเธอแต่อย่างที่รู้กันว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ของเจนนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะชีวิตผ่านความยากลำบากมามากมายเคยถึงขั้นไม่มีบ้านอยู่มาแล้วโดยเจนนี่ได้โพสต์ภาพครอบครัวกับรถหรูคันใหม่และเขียนข้อความว่าทุกความสุขของแม่ลูกคนนี้ให้ได้เสมอต้อนรับสมาชิกใหม่คันที่หกของบ้านแล้วนะมีวันนี้ได้ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตทั้งครอบครัวตลอดจนแฟนคลับที่น่ารักทุกคนที่เป็นแรงผลักดันให้เด็กบ้านนอกจนๆคนหนึ่งได้เดินตามฝันและประสบความสำเร็จมาได้จนถึงตอนนี้
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ